วันนี้นะครับเราก็จะแนะนำกันในส่วนของโปรแกรม Excel นะครับเป็นโปรแกรมใหม่ที่เราเพิ่งจะ เรียนกันครั้งแรกนะครับก็มาทำความรู้จักกันดีกว่าครับโปรแกรม Excel นะครับเป็นโปรแกรมยอดฮิตนะครับต้องบอกว่าสามารถทำได้รอบด้านเลยจะเป็นรายงานก็ได้นะครับเป็นวิเคราะห์ข้อมูลนะครับคำนวณตัวเลขนะครับจัดการข้อมูลในรูปแบบตารางนะครับส่วนใหญ่เราจะเรียกคำเราใช้คำว่า spreadsheet นะครับจำคำนี้ไว้รวมถึงการนำข้อมูลดิบนะครับมาใส่ตารางแล้วก็ทำให้กลายเป็นกราฟแล้วก็ตารางสรุปที่เรียกว่า pivot table นะครับซึ่งในส่วนนี้สังเกตไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันก็จะหน้าตาคุ้นๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคล้ายๆ Microsoft Word นั่นเอง นะครับหลักๆนะครับที่ผมอยากจะเสนอเลยก็คืออยากจะแนะนำเลยคือเครื่องมือตัวนี้ครับเราจะเจอมันตอนที่เราทำตารางสอนใช่ไหมฮะเราก็รวบนี้อันนี้ก็รวมนะครับแล้วก็ถ้าจะไม่เอารวม merge cell ก็นี่เห็นไหมฮะเครื่องมือนี้แนะนำเลยครับ คราวนี้การอ่านของคอลัมน์นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นการอ่านคอลัมน์จะเป็นการอ่านอันนี้คอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ C D E F G H I นะครับอันนี้เรียกคอลัมน์ก็คือแถวจากบนลงล่างเนี่ยเราเรียกคอลัมน์ แต่ว่าอันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เรียกว่าแถวอันนี้แถวที่ 4 แถวที่ 8 นะครับคราวนี้ในส่วนนี้ก็จะมีชื่อช่องครับอันนี้เป็นช่อง G 7อันนี้เป็นช่อง J 4นะครับถามว่าทำไมครูรู้ล่ะก็นี่ไงอ่านคอลัมน์ก่อนแล้วค่อยอ่านแถวนะครับอ่านคอลัมน์ก่อนแล้วค่อยอ่านแถวเพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่อ่านได้ครับในส่วนนี้ก็เป็น E 12 I 13แล้วก็ N 9นะครับประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการอ่านคอลัมน์อ่านชื่อของช่องนั้นนะครับโอเคจุดต่อไปครับเรามาดูกันครับว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ กรณีที่มันมีตัวเลขอยู่2ชุดครับบางอันสมมุติเป็นชุดเดียวก่อนนะครับเราต้องการ Copy เราก็แค่ลากลงมานะครับ อีกทีนะรวมๆใหญ่ๆนะครับผมว่าให้เมาส์เปลี่ยนเป็นคุณสมบัตินี้แล้วค่อยกดคลิกลากลงมานะครับมันถึงลงมาแต่ถ้ามันมี2อันนะครับเราคลิกเลือกแล้วก็ดึงลงมานะครับมันก็จะบวกทีละ1ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกันครับตรงนี้ถ้าเป็น2กับ4ตัวต่อไปนักเรียนก็น่าจะเดาได้ครับมันง่ายก็น่าจะเป็นนี่6 8 10 12นะครับในส่วนนี้นะครับนักเรียนมักจะผิดกันตรงที่นักเรียนลืมครับลืม เนี่ยอย่างเนี้ย1 2 2 4นะครับอันนี้ผมส่วนใหญ่ก็มาเนี่ยโอ้ครูทำไมมันลากไม่ได้ทีอ่ะอ๋อมันลากไม่ได้อะครูนะครับหรือบางทีเรารวบแค่นี้แล้วเราก็ดึงไปอย่างนี้เลยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วพอลากลงมามันก็จะเป็นแค่นี้นะครับซึ่งมันผิดนะครับมันผิด เวลาไปนะครับให้นักเรียนเลือกแค่ตรงนี้พอนะครับแล้วนักเรียนเห็นตุ่มข้างๆไหม คีเนี่ยมันอยู่เห็นไหมในตุ่มตรงเนี้ยนะฮะไอ้ตรงเนี้ยเมื่อเราเอาเมาส์ไปแตะปุ๊บเนี่ยไอคอนจากที่มันเป็นสี่เหลี่ยมที่มันเป็นบวกๆตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นบวกสีดำต้องให้เป็นบวกสีดำก่อนนะครับเป็นบวกสีดำก่อนหลังจากนั้นเราค่อยดึงครับ นี่ดึงไปเลยนะครับมันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดึงลงข้างล่าง อ่ะเรามาดูผลลัพธ์กันครับ นี่เห็นไหมเราจะได้สูตรคูณขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะสูตรคูณ เนาะ เห็นไหมไม่ยากเลยเนาะนะฮะเราก็เปลี่ยนชื่อชีตนะครับว่าเป็นชีตชื่อว่าสูตรคูณ นะครับนี่ นะสูตรคูณ เสร็จปุ๊บไปตารางต่อไปครับตารางต่อไปนะครับเราจะให้มันเป็นตารางที่ชื่อว่าการ บวกครับ การลบ การคูณ ครับแล้วก็การหาร นะครับ แล้วก็การคูณนะครับ ต่อไปก็เป็นการหารนะครับซึ่งบวกลบคูณหารนี่ก็เป็นปกตินะฮะต่อไปอันนี้ในส่วนนี้นะฮะผมก็จะพิมพ์เป็นตัวเลข ที่1นะครับ space bar 1นะครับคราวนี้เราก็ลองเล่นนะครับลากเลยปุ๊บนี่เห็นไหมเราก็ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอาแค่2อันพอนะครับ คราวนี้อ่ะเรามาเริ่มครับผลลัพธ์ของมันคือผลลัพธ์อันนี้เป็นงานไม่ยากนะครับเป็นงานไม่ยาก การบวกครับเราเท่ากับครับทุกครั้งที่เราเท่ากับเนี่ยเท่ากับจะอยู่ตรง backspace นะฮะตรง backspace ตรงคือไอ้ตรงตัวลบตัวหนังสือนี่แหละนะครับเนี่ยอยู่ข้างๆกันนะครับหลังจากนั้นเราก็คลิก B2 ครับ B2 ก็คือช่อง B แถวที่2ก็คือช่องนี้นะครับบวกใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปครับแล้วก็ บวกช่องนี้ นะครับบวกช่องนี้นะครับ enter คราวนี้เมื่อเราใส่ลงไปครับนี่ นะฮะเราก็เป็น นะฮะมันก็จะบวกอัตโนมัติเมื่อเราเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ทั้งหมดนะฮะเช่นเดียวกันครับกับตรงนี้ถ้าเป็นลบก็เท่ากับ ช่อง B นี้แล้วก็ลบอันนี้ลบอันนี้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็กดลองดูครับ ลบทีละ5นะครับลบไปทีละ2นะครับมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติ นะฮะแล้วแต่นะครับตัวเลขตัวนี้ไม่ตายตัวนะตัวเลขตรงนี้ไม่ตายตัวเสร็จปุ๊บการคูณครับคูณเราจะใช้ดอกจันตัวนี้นะครับเป็นการคูณตัวเลขนั่นเองนะครับคูณตัวเลขนั่นเองแล้วคลิกตรงนี้แล้วก็คูณ นะครับแต่คราวนี้การคูณมันพิเศษกว่าชาวบ้านครับเนี่ยกดใส่10ยังไปมันก็ยังไม่คูณให้เราครับ14ก็ยังไม่คูณให้เราเพราะอะไรช่องนี้มันคือ0ครับเพราะฉะนั้นอะไรคูณ0ก็จะได้0แต่เมื่อไหร่ที่ใส่เลขลงไปครบทุกช่องนะครับมันก็จะคูณให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับต่อไปการหารครับเท่ากับตัวนี้ครับช่องนี้หารเราใช้เครื่องหมายเป็น slash ครับผม นะครับ slash ในส่วนนี้เช่นกันครับออกมาแต่ผมว่าหาร2หลักพอแล้วครับ เนาะเช่นเอา50นะครับหาร10ผลลัพธ์ก็คือ5นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นบวกลบคูณหารนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อชีตครับการบวก ลบ คูณ หารนะครับชื่อชีตว่าการบวกลบคูณหารนั่นเองนะครับอันนี้ก็เสร็จสับสำหรับการบวกลบคูณหารต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการเข้าใจกับวันที่นะครับ วันคราวนี้ในส่วนของวันจันทร์นะครับเราต้องบอกว่าคุณสมบัติของ Excel เนี่ยเราสามารถทำได้หลายอย่างนะครับนี่ปึ๊บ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 นี่ให้แค่ลากลงมานะครับส่วนภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับ เสร็จปุ๊บมีเทคนิคใหม่ครับ เอาเมาส์มาวางให้เป็นสีดำแล้ว double click ครับ นี่แค่ double click นะครับ มันก็เด้งลงมาอีกทีนะ เราไม่ได้ลากนะครับ อันนี้ double click ปุ๊บ นี่มันก็จะคำนวณตามแถวแรกด้านหน้านะครับ ต่อไป เดือนครับ เดือนเราก็พิมพ์ไปเลยมกราคมนะครับ เป็นมกราคมเราลอง double click ดูครับ ตามที่ผมใช้เมื่อกี้ ครูมันได้ถึงแค่กรกฎาแน่นอนครับ มันจะอิงตามแถวด้านหน้าของมัน มันสุดแค่ตรงนี้มันก็ตกที่ตรงนี้ครับ เพราะงั้นเราก็ต้องลากเพิ่ม นะฮะ คราวนี้เดือนรวมถึง นี่ฮะ โอ้โห ผมพิมพ์เดือนผิด นะฮะประมาณนี้ เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็เป็น January นะครับ January นะครับ คราวนี้เราแค่ double click ได้ครับ มาครบถึง December เลยนะฮะอันนี้เราไม่ต้องมานั่ง fix มันครับว่าในส่วนนี้ตัวหนังสือเราถูกไหมผิดไหมนะครับคศครับ นี่คศ นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนครับคศ นี่ปึ๊บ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 1990 ครับ แต่คราวนี้เราสามารถใส่สูตรได้เป็นพศนะครับ การใส่พศคศต่างกันตรงไหนนะครับ ผมก็จะใส่เป็น 1991 นะครับ เนาะโอ้โอไม่ได้นะครับ double click ไม่ได้ double click มันจะมาหมดนะครับ ต้องเป็นแบบนี้ นะครับมันถึงจะเรียงพศครับ เท่ากับนะฮะเท่ากับจริงๆ ผมจะให้ตัวนี้นะครับ บวก 543 นะครับ 543 คือจำนวนพศที่เปรียบเทียบเป็นพศ มันจะได้ 2533 และคราวนี้ความพิเศษของมันคือเราแค่ double click ครับ มันจะเอาตัวหน้าแล้วก็บวก 543 เรื่อยๆครับ เห็นไหม ฮะตามสูตรก็คือเอาตัวนี้มาบวกตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ คราวนี้สามารถคำนวณอายุจากปัจจุบันได้ครับ เท่ากับอันนี้ผมเพิ่มให้นะครับ ในห้องอื่นไม่ได้มีสอนนะฮะ ก็จะเป็นเท่ากับครับ ตัวนี้นะครับ ลบด้วย 2566 ครับ ไม่ต้องบอกว่าต้องเอาตัวนั้น 256 ขึ้นนะฮะ ต้องเอา 256 ขึ้น sorry นะฮะ 2566 ลบนะฮะ F2 ก็คือตอนนี้ นี่ แต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้เพิ่มนะครับ เราก็แค่ลากลงมาเพิ่มนะฮะ มาเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เราอายุประมาณเท่าไหร่ นะครับ 2,000 เท่าไหร่ก็จะเป็นอายุเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นอายุนะฮะ อันนี้ผมให้เป็นอายุ นะง่ายๆเนาะเห็นไหมฮะง่ายๆเลย อันนี้ก็ใส่ 256 เข้าไปนะครับ มันต้องอยู่เป็น formula อันนี้ก็ให้ตั้งชื่อชีตเป็นว่าวันเดือน ปี นะครับ ชีตสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชีตของปฏิทินนะครับ ปฏิทิน ซึ่งปฏิทินของเรานั้นนะครับ ปฏิทิน นะผมจะใช้คำว่าปฏิทิน นะปฏิทิน 256 นะฮะ โอเคเนาะปึ๊บเรานับไปกี่ช่องครับ A 1 2 3 4 5 6 7 ถึง G นะฮะ แล้วก็ merge ไฟล์1ทีโชว์ ครับ แล้วก็ merge อีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บ อันนี้ให้ใส่เป็น มกราคมนะฮะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็ให้เป็นลาย จันทร์ครับ เนาะหลังจากนั้นเราก็ลากนะครับยันนี้วันอาทิตย์ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ วันที่ 1 เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันที่ 2 อันนี้จะใช้การลากไม่ได้นะครับ เราใช้การลากได้แค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับเราก็ลากออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมเป็น 9 10 อันนี้ห้ามพลาดนะ เพราะถ้าพลาดปุ๊บจบเลย 10 นะฮะ11เอาไม่ใช่ 10 เท่าไหร่ 16 17อ้าวครูครับ แล้วถ้าอันเดียวไม่ได้เหรอครับทำไมต้องเป็น 2 อันผมยกตัวอย่างเช่นนะที่ผมใส่ 23 นะฮะ แล้วดึงได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันเป็น 23 มันต้องเป็น 24 มันถึงจะลำดับได้นะครับว่ามันถึงตรงไหนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ29 นะครับ เสร็จปุ๊บก็ 30 นะครับ 31 จบ อันนี้ 1 เดือนนะฮะ หลังจากนั้นครับเราครอบถึงมกราแล้วเราก็มาตีตารางครับนี่เลือก all border ครับ อันนี้คือใส่ตารางให้มันเรียบร้อยแล้ว หรือว่าถ้าเราจะใส่สีแล้วก็แค่เทสีลงไปนะครับง่ายๆ ต่อไปครับเราก็ไม่ออกมานั่งทำใหม่นะครับ ก็ Ctrl C นะครับ Ctrl V แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเดือนอะไรมกกุมภาพันธ์ เดี๋ยวผมทำให้ดูสัก 3 เดือนนะครับ ให้นักเรียนทำต่อไปจนถึงธันวานะครับ คราวนี้เราเริ่มตรงไหนครับ เราหยุดตรงนี้เนาะ31 แปลว่าวันพุธก็จะกลายเป็นวันที่ 1 ครับพฤหัส2นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำอะไรดึงครับ 5 ตรงนี้ก็เป็น 6 7 นะฮะ 12 13 14 นะครับ เราก็ดึงไปปึ๊บ 18 19 20 ตรงนี้ก็เป็น 21 นะฮะง่ายๆปึ๊บลงมา 26 คราวนี้ก็เป็น 27 28 รู้สึกปีนี้จะมีแค่ 28 วันนะครับปึ๊บเสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วอันนี้ของกุมภาพันธ์ก็จะมีประมาณนี้ คราวนี้เราไปดูมีนาครับ มีนาปึ๊บลงมานะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นมีนาคมนะครับ มีนาคม เสร็จแล้วนะครับ มีนาคมเนี่ย อุ๊ย บังเอิญพอดีเลยครับ ตกที่วันอังคารแล้วก็ขึ้นตรงด้วยวันพุธ เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเพิ่มนะฮะ ก็เป็น 3 29 นะครับ 30 แล้วก็ 31 สังเกตไหมครับทำไมถึงเป็น 31 ก็มีนาคมนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ เดือนนี้ก็จะมีบางอาทิตย์ก็จะมี 5 อาทิตย์นะฮะ อย่างนี้มี 5 อาทิตย์นะครับ บางอันนี้มี 4 อาทิตย์เนาะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนมีนา เมษา พฤษภา มิถุนาก็ได้จนถึงธันวานะครับ เสร็จปุ๊บตั้งชื่อชีตว่าปฏิทินนะครับ ปฏิทิน โอเคเนาะนะครับ เมื่อเสร็จแล้วครับ ให้นักเรียนเซฟนะครับ เซฟงานไว้ใน Document นะครับ จริงๆว่าวิธีการเข้าก็คือไปที่ This PC ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็เลือกที่ Document ตรงนี้ตั้งชื่อว่าอะไร 40 สมมุติเป็น 40 ของผมเป็น 405 แล้วกันนะครับ ก็คือห้อง 4/5 นะครับ underscore ของคุณก็หมุนหมายเลขที่ 15 แล้วกันนะครับ แล้วผมก็เป็นทวีลาบนะครับ ไม่เอาเป็นสมชายนะครับ สมชาย underscore นามสกุลครับ ใจดีนะครับเพราะฉะนั้นชื่องานนี้ว่าชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าสูตรคูณนะครับ สูตรคูณวันที่นะครับ สูตรคูณวันที่ชื่องานนี้ครับ อันนี้ก็เซฟเรียบร้อยนะครับ กดโป๊ะไปเลย หลังจากนั้นครับเราก็สามารถส่งมาที่ IP ผมได้เลยนะครับ IP ผมก็คือนี่ 42 นะครับ แต่ว่าบางเวลาก็ถามให้ผมก่อนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะ 2 ตัวเลขหลัง กดโอเคครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็คลิกดับเบิลคลิกนี่ส่งงานครูบอสมานะครับ เราก็แค่เอาไฟล์เนี่ยฮะที่หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Document ได้เลยเนาะไปที่ Document หลังจากนั้นครับ เราก็แค่โยนงานของเราเนี่ยโยนลงมา อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับเนาะโอเคนะครับ อันนี้รวมถึงการสอนส่งงานไปด้วยเลย โอเคครับผม